เครื่องบิน Northrop Grumman B-21 Raider เป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านการทหารของอเมริกา มันถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความสามารถในการล่องหนขั้นสูง สามารถเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้โดยไม่ถูกตรวจจับ เทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ภายใต้ลำตัว B-21 ไม่ได้เป็นเพียงการพรางสายตา แต่ยังรวมถึงระบบปฏิบัติการอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับอัลกอริทึมการสื่อสารอัตโนมัติ เครื่องบินลำนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อวันนี้เท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบให้พร้อมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคตอีกหลายทศวรรษ B-21 Raider ใช้เทคโนโลยีแบบ Open Architecture ทำให้สามารถอัปเกรดได้ง่ายโดยไม่ต้องออกแบบใหม่ทั้งหมด ระบบเรดาร์ของเครื่องบินนี้สามารถสแกนเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ และยังสามารถสั่งการ โดยการใช้ได้ทันที การออกแบบนี้ช่วยให้กองทัพสหรัฐอเมริกาสามารถประสานงานภารกิจในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบแม่นยำหรือการลาดตระเวนเข้าไปในเขตศัตรู ที่ทำให้ B-21 แตกต่างจากเครื่องบินรุ่นดั้งเดิมรุ่นก่อนคือความสามารถในการบูรณาการกับระบบไร้คนขับในอนาคต ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เครื่องบินสามารถวิเคราะห์สถานการณ์และตัดสินใจบางอย่างได้ด้วยตนเองในขณะที่นักบินยังคงควบคุมโดยรวมอยู่ เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้เงียบและมีลายเซ็นเรดาร์ต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทำให้มันสามารถบินข้ามพื้นที่ที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนาโดยไม่ถูกตรวจพบ วัสดุที่ใช้สร้างลำตัวของ B-21 เป็นวัสดุผสมขั้นสูงที่สามารถทนรับคลื่นเรดาร์และทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ทั้งนี้เพื่อให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทุกสภาพอากาศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายที่ร้อนจัดหรือเขตอาร์กติกที่เย็นยะเยือก การเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศยังช่วยให้มันสามารถบินได้ระยะไกลโดยไม่ต้องเป็นห่วงคนขับ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการปฏิบัติการระยะไกล B-21 Raider ยังสามารถติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธอวกาศทำให้มันเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยในภารกิจยามไกลและภารกิจ ภายในห้องนักบินมีระบบควบคุมที่ใช้หน้าจอสัมผัสและสามารถแสดงข้อมูลออกมาให้กับนักบินได้ในทันที เทคโนโลยีการควบคุมแบบ Fly-by-wire ยังช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำและปลอดภัย เครื่องบินรุ่นนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากดาวเทียมและเครือข่าย AI ที่สามารถประมวลผลข้อมูลจากทั่วโลกแบบเรียลไทม์ ส่งผลให้กองทัพสามารถวางแผนภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการบินเข้าไปโจมตีเป้าหมายสำคัญหรือการหลบหลีกการตรวจจับจากข้าศึก การทดสอบบินของ B-21 ได้แสดงให้เห็นถึงความเสถียรความเร็วและความสามารถในการหลบหลีกที่น่าประทับใจ และด้วยงบประมาณจำนวนมากที่ถูกทุ่มเทเพื่อการพัฒนาเครื่อง บินนี้ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่าเป็น เครื่องบินล่องหนแห่งอนาคต หลายประเทศทั่วโลกต่างจับตามองการเคลื่อนไหวของโครงการนี้อย่างใกล้ชิด ในปี 2026 นี้ B-21 Raider กำลังเข้าสู่ช่วงประจำการในหน่วยรบจริง นับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการรบทางอากาศ ที่ไม่เพียงแต่ต้องพึ่งพาความเร็วหรือพลังทำลายล้าง แต่ยังต้องอาศัยความชาญฉลาดในการหลบหลีกและการบูรณาการทางข้อมูลอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเครื่องบินลำนี้ได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามันพร้อมสำหรับอนาคตทุกรูปแบบ